สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่สำหรับ สายๆวันที่หนึ่งมกราค่ะ วันนี้น้องๆเขามาแล้ว <laughs> พี่ตันตากับพี่เหมียว แม่ลูก มาแล้วค่ะสวัสดีปีใหม่น้องๆมากันแล้ว ต้นตาลของพี่พี่เหมียวของพี่อ่ะเดี๋ยวพี่หยิบออกมาให้ พี่ต้นตาล หนูกินไปกินไปเดี๋ยวพี่นั่งเป็นเพื่อน โอ้ยพี่เพชรดีใจเพื่อนมาแม่เพื่อนมาพี่สาวมา อ่ะหนูกินกินกิน พี่ต้นตาล พี่เหมียวก็มา อืม พี่เหมียวพาพี่ต้นตาลมากินข้าวพี่เพชรลุกพึบจากที่นอนเลยนะเพื่อนมาเนี่ย ดีใจเมื่อเช้าเล่นอยู่ตัวเดียว เล่นตัวเดียวทั้งชุดแดงเลยชุดสุดหล่อของเขาชุดโปรด ฝุ่นเคลอะค่ะตอนนี้ซักไปแล้วค่ะเจ้าตัวก็โดนซักด้วยค่ะ <laughs> ซักทั้งคนทั้งเสื้อผ้าทั้งกระดิ่ง <laughs> นี่เราอ่ะกินเยอะกับพี่ต้นตาลแล้วนะเคี่ยวเพชรดูดิใหญ่กับเพื่อนแล้วเนี่ย แหม จะเป็นสาวเป็นหนุ่มกันนี่ไง คอเคลียร์พี่สาวเนี่ย นี่ลูกหมา ไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องรีบเลย เดี๋ยวหนูจะต้องโดน <laughs> เฉาะเฉาะ ไอ้โหลไอ้โหล โหลของพี่โหลของพี่ดีใจไงพี่สาวมาหึหึหนูดีใจ <laughs> หลายเดียวกันเลย ทำไรทำไรไม่ต้องเลย <laughs> เพื่อนกินข้าวสวัสดีค่ะตอนสายสายนิดนึงพี่เหมียวก็พาลูกมากินข้าวพี่ต้นตาลของเรา <laughs> หมาเราก็ดีใจโอ้ยติดเก้าอี้กับไงล่ะ หืมหืมดีใจเพื่อนมา <laughs> เมื่อเช้ากาฟิลก็มาแต่เช้ามืดไปละ เน่เน่เน่ไม่ต้องเลยเราอะโลแล้วเนี่ย ฮะเพชร เห็นปะเนี่ยลูกเขานั่งอยู่ <laughs> ไอ้โหลไอ้โหลนี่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 ไม่ต้องรีบเลย ไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องซ่าเลย เฮ้ยเอามานี่ดิ คือดีใจจัด <laughs> สุดหล่อเราก็มากินข้าวกันนะคะ พี่ต้นตาลเมื่อวานก่อนจับอาบน้ำ <laughs> โอ้โหกดดิ้นเลย เขาไม่เคยอาบน้ำแน่เลยต้นตาล แต่อาบแค่ผ่านๆเนาะ ให้เขาหายดำเหมือนเขาไปเปื้อนอะไรมาเหนียวๆ ที่หลังก็เลยจับอาบอันนี้เขาดิ้นเนาะ ก็เลยแค่อาบอาบหน่อยๆ แต่วันนี้มาค่ะบัว <laughs> วันนี้มาค่ะเหมือนนุ่นเลย สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมหน่อยเนาะ พี่ต้นตาล ต้นตาลเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน สวัสดีปีใหม่ครับ ฝากผมด้วยนะคะผมชื่อต้นตาลกับแม่เหมียวแล้วก็เพื่อนเคียวเพชร ดูทำปาก มันได้กิน ไอ้เด็กไอ้เด็กดูทำจมูกอุ้ย ฝากผมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมพวกพวกผมด้วยนะคะช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะก็ เด็กๆเอามากินกันค่ะวันนี้วันที่หนึ่งมกราหกห้าแล้ว เด็กน้อยเราก็มากินข้าวกันแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมแสบน้อยของเรา <laughs> นี่แสบน้อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ <laughs> จะพุ่งแล้วจะพุ่งจะพุ่งเลย ไม่ยุ่งกับพี่เขาเดี๋ยวโดนอีกหรอกเดี๋ยวโดนฝ่ามืออรหันต์อีกหรอกไม่เข็ดไม่เข็ด นี่ ข้ามรุ่นไปแล้วข้ามรุ่นไปแล้วเฮ้ยข้ามรุ่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกเดี๋ยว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 แสบแสบ เดี๋ยวเจอพี่เขาอีกหรอกแน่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  ดูแย่เขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาเรื่องหาเรื่องโดน เดี๋ยวพี่เหมียวเขาลมหงุดหงิดเดี๋ยวโดน ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับปีใหม่นี้ ขอให้สุขภาพแข็งแรง หวังทองให้ได้ทองหวังเงินให้ได้เงินสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินทางกลับกันเนาะอีกสองวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้อาทิตย์เนาะ เขาหยุดชดเชยกันไหมเอาวันวันจันทร์อีกเนาะ ยังมีเวลาเที่ยวอีกตั้งสองวัน ขอให้เดินทางเที่ยวและกลับโดยปลอดภัยนะคะถึงบ้านถึงที่ทำงานโดยสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้นตาลมานี่ดิมาหาพี่หน่อยเนาะเอ๊ะเอ๊ะ อะไรล่ะ เพชรแกหนูอ่ะเดี๋ยวพี่ตีเพชรเลย ตีเพชรเลยอืมอืม มานี่มาหาพี่มาโอ้โอ้ ต้นตาลรังแกหนูโอ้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 มามามาโอ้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 สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับโอ้พี่ต้นตาลครับ หนูแกล้งเพื่อนนะเพชร โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้หนูไม่ต้องแกล้งเพื่อนนะเพื่อนยังไม่อิ่มเลยนะ แน่พี่เหมียวก็รอลูกก่อนดีลูกยังไม่อิ่มเลย โอเคค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีเด็กๆสวัสดีอาจารย์ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ